คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการขึ้นตำแหน่ง เพื่อที่จะรับคอมมิชชั่นสูงสุด 20%ในข้อ Binary เรามาดูตารางการขึ้นตำแหน่งกันนะครับ ฝั่งซ้ายสุดคือชื่อ Rank ช่องที่ 2 คือเปอร์เซ็นต์ที่ไว้คำนวณรายได้ในข้อ Binary ช่องที่ 3 คุณต้องมีทีมงานข้างซ้ายและข้างขวาที่มียอดซื้อ 25 CV ขึ้นไป และต้องเป็นคนที่คุณแนะนำตรง ช่องที่ 4 คือยอดซื้อส่วนตัวของคุณ ช่องที่ 5 คือยอดทีมข้างอ่อน จะเกิดจากตัวคุณหรือเกิดจากคะแนนสายร่วม ช่องที่ 6 และ 7 คือยอดบังคับเฉลี่ยแต่ละสายสูงสุดไม่เกิน อิงตามช่องที่ 5 Group Volume ช่องสุดท้ายจ่ายสูงสุดต่อสัปดาห์ มาดูตำแหน่งแรกกันครับ Executive เป็นตำแหน่งที่คุณจะได้รายได้ 8,000 บาทต่อสัปดาห์ คุณจะได้ 10%จากยอดขาย Binary เงื่อนไขคือคุณต้องมีซ้าย 1 ขวา 1 ที่ Active หรือมี 25 CV ขึ้นไป และตัวคุณเองก็ต้องมี 25 CV และมียอดขาอ่อน 500 CV ยังไม่มีข้อบังคับคะแนนสายเลือด จ่ายสูงสุดต่อสัปดาห์ 250 ดอลลาร์ หรือประมาณ 8,000 กว่าบาท อีกหนึ่งตัวอย่าง Gold Executive เปอร์เซ็นต์คำนวณคอมมิชชั่นจะเพิ่มมาเป็น 12%แต่คุณต้องมีซ้าย 2 ขวา 2 ที่เป็น 25 CV ขึ้นไป และตัวคุณมียอดส่วนตัว 50 CV และมียอดกลุ่มข้างอ่อน 3,000 CV 3,000 CV เกิดจากสายงานเดียวไม่ได้ เพราะ 1 สายงานให้สูงสุด 65% หรือ 1,950 CV ที่นำมาคิดได้ ตัวอย่างการเป็น Gold Executive คุณต้องมีคะแนนข้างอ่อน 3,000 CV และ 3,000 CV นี้คิดจากสายเลือด แต่ไม่เกิน 65% ของ 3,000 CV คือ 1,950 CV ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีทีมงานเพียงสายเดียวทำ 3,000 CV จะนำมาคิดคุณสมบัติได้แค่ 1,950 CV คุณยังจะต้องมีทีมงานอีกหนึ่งสาย ตัวอย่างเช่น อีกข้างมี 3,100 CV ก็นับได้สูงสุด 1,950 CV เหมือนกัน 2 ยอดนี้บวกกันถือว่าเกิน 3,000 CV เป็นอันจบส่วนการนับสายเลือด 65% และข้างขวาเป็นข้างที่อ่อนกว่า มีคะแนน 3,000 CV เมื่อเทียบกับข้างซ้าย 3,100 CV ถือว่าผ่านคุณสมบัติในการมีข้างอ่อน 3,000 CV ในตำแหน่ง Gold Executive คุณก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในการคำนวณคอมมิชชั่นอยู่ที่ 12% ก็นำ 3,000 คะแนนข้างอ่อนคูณ 12% คุณก็จะได้รับคอมมิชชั่นเป็นเงิน 360 ดอลลาร์ คะแนนที่ถูกใช้ไปแล้วก็จะเหลือ 0 และถูกหักกับ balance ข้างแข็ง ก็จะเหลือแค่ 100 เก็บไว้คิดคำนวณคอมมิชชั่นในสัปดาห์ถัดไป ตัวอย่างที่ 2 ที่ทำให้คุณเข้าใจโครงสร้าง binary มากขึ้น การคิดคะแนนจากการที่ด้านบนโยนลงมาช่วย หรือเรียกว่าคะแนน placement จุดสีดำคือจุดที่คุณแนะนำโดยตรง หมายเลข 1 หมายถึงเลเวล 1 ของคุณนั่นเอง และเมื่อเลเวล 1 ของคุณไปแนะนำบอกต่อ จะเรียกว่าเลเวล 2 3 4 ลงไปเรื่อยๆ ตามลำดับชั้น ทุกๆ คนติดตัวนับเป็น 1 สายงาน คนติดตัวเราไปแนะนำบอกต่อ ไม่ว่าจะกี่คน อยู่ภายใต้เขาก็นับเป็น 1 สายงาน จากตัวอย่างทางด้านซ้ายคือเรามี 4 สายงาน ส่วนวงกลมสีขาวคือสายที่ด้านบนโยนลงมาช่วย นับคะแนนซ้ายขวาให้ แต่ว่าไม่นับเป็นสายเลือด อย่างเงื่อนไข Gold Executive 3,000 CV ข้างอ่อน เราสามารถนับคะแนนจากสายร่วมมาคิดขึ้นตำแหน่งได้ ตัวอย่างเช่น สายร่วมมีคะแนน 3,000 คะแนนข้างขวา และสายเลือดด้านซ้ายของเรามีสายละ 1,000 คะแนน แบบนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไข Gold Executive เพราะมีซ้าย 4,000 เป็นข้างแข็ง และขวา 3,000 เป็นข้างอ่อน ผ่านคุณสมบัติส่วนที่ 1 และสายเลือด 4 สายไม่เกิน 1,950 คะแนน รวมกันเกิน 3,000 CV ก็อันเป็นเข้าเงื่อนไข ตัวอย่างนี้อาจจะยากไปสักหน่อย แต่ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะสุดท้ายแล้วระบบคอมพิวเตอร์จะเป็นคนคำนวณให้คุณ ใน Back Office คุณสามารถไปดูได้ว่าขาดตรงไหนจุดไหน แล้วค่อยไปเติมเก็บคะแนนเอาก็ได้ และเพิ่มเติมคุณมีโอกาสได้ 2%ทันที เพิ่มจากแต่ละตำแหน่ง คือคุณสมัครแพ็คธุรกิจเข้ามาเป็น Global หรืออัปเกรดเป็น Global จบกันไปแล้วนะครับกับวิธีการขึ้นตำแหน่ง ยังมีอีก 2 คลิปนะครับ แผนรายได้ข้อ Matching และรอบการจ่ายคอมมิชชั่น อย่าไปลืมตามเก็บกันนะครับ ขอบคุณครับ